สวัสดีทุกคนด้วยนะขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการ SCGTV Atomic Boom Cast Gaming กับผมในบูคนเดิมฮะวันนี้ก็ มาโชว์เพื่อนบอก ให้เปิด save เก่าฮะจะโชว์ save เก่าฮะ โชว์ save เก่าหน่อย เดี๋ยวก็จะพบซีรีส์ใหม่ฮะ กับACGTV ฮะนั่นก็คือ ซีรีส์ของ Need for Speed Most Wanted นะ ผมมีแรมนะเนี่ยคันเนี้ย เราโชว์เรียกน้ำย่อยเพื่อนแป๊บเดียวฮะ เอาคันไหนดีเลือกกันแข่งกำหนดแข่งขันเองครับผมต้องการแข่งขันเองฮะสปินเลยครับผมขณะนี้ที่บ้านฝนตกนะฮะอาจจะไม่ได้ยินเสียงครับ โอ้นี่มันรอบเมืองเลยนี่วะ ด้านไหนวะ เนี่ยฮะด้านนี้ถนัดสุดๆ 7.8 กิโลเมตร เอา ระดับการจราจรฮะต้องต่ำสุดนะ ไม่งั้นไม่ได้ที่หนึ่งฮะ <laughs> โอ้โหเอากลางเลยนี่หว่า อ๋อปานกลาง ผมให้ความยากปานกลางพอ ระดับการจราจรก็3เนาะอย่าว่าไอ้ระดับการจราจรก็ต่ำสุด อย่าว่ากันเลย เฮ้ยกดตกลงไป เอารถในเนื้อเรื่องดีกว่าฮะ เรื่องอาชีพนี่โคโบ SS หาแลมโบแต่ยังติดแก๊สไม่เสร็จเนี่ยนี่คันนี้เลย ต้องโชว์ save เก่าให้เพื่อนดูก่อน สงสัยโดน dislike แน่ <laughs> อาจจะไม่ได้ยินมาเลยนะครับขนาดนี้ต้องวางไมค์ไว้ตามปกติซะแล้ว
เฮ้ยไปแล้วโอ้โหรถแรงรถแรง อ้าวโดนแซงแล้ว ปอร์เช่เหรอ เข้าโค้งแบบนี้แหละนี่คือสไตล์ โอ้โหรถแรง ดีรถแรง ดี โค้งเท่ๆเว้ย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  โอ้โห รถแรง
เข้าโค้งอย่างสวยงามต้องหยุดพูดสักแป๊บนึงมันต้องใช้สมาธิในการขับ ความเร็ว 314 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โชว์แค่นี้พอฮะ เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนจะเข้าซีรีส์ Need for Speed Most Wanted กับ Channel ACG ของเรานะครับ หรือจะเอาอีกสักคันวะ อ๋อสักคันอีกก็ได้ฮะ ก็คือว่าเซฟนี้ก็บอกตามตรงนะว่ายัง เล่นไม่จบนะครับ <laughs> เพิ่งถึงหมายเลข4ฮะน็อกไม่ได้สักที แต่เวลาถ่ายต้องน็อกให้ได้ฮะ ต้องคันนี้ คันนี้จะแรงกว่าฮะ แรงกว่าเชฟโรเล็กแต่อัตราเร่งสู้เชฟโรเล็กไม่ได้ฮะ ดูอีกคันเลย จะขอเงียบสักครู่นะฮะ
ดี เชฟโรเล็ก ไม่เทฮะคันนี้ไม่ได้แต่งตามใจสักเท่าไหร่ ว้าวต้องรีใหม่รีใหม่
รถอะไรวะ รถอะไรวะ อือหือรถแรง โอ้โห เกือบชน <laughs> เกือบชนอีกนิดเดียว โอ้โห เข้าที่หนึ่งเลยฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ สวัสดีครับ